กวางตุ้งลวกนะคะ ลวกน้ำมันหอย
สบายดีครับ
ราคา 33
เพื่อนๆวันนี้เรามา ทานอาหารเช้าก็สไตล์เดิมครับ บะหมี่ นะกับผัก นะ เมนูชุดนี้ก็118
118
18เหรียญ118เหรียญนะฮะ ผักนี่ก็33เหรียญนะครับ ก็ที่นี่ค่าครองชีพก็แพงนะ อันนี้น้ำมันหอยก็ราดสักหน่อยนะ เราไม่ต้องเยอะบางคนเขาก็ไม่ชอบนะใส่น้ำมันหอย อันนี้เราใส่ อันนี้เป็นผักกวางตุ้งนะฮะที่ลวก33เหรียญ นะอันนี้33เหรียญ บะหมี่ชามนี้ ชุดนี้ก็118เหรียญ
118 เหรียญ
นะฮะก็ประมาณ500กว่าบาท เกือบ600นะฮะ เราทานกัน2คนครับก็โอเครับได้อยู่นะเพราะว่าที่นี่เศรษฐกิจก็ ค่าครองชีพสูงมาก นะฮะ เรามาทานกันเลย นะเพื่อนๆก็มาทานด้วยกันนะครับ ถ้าแวะมาก็นี่ร้านดัง ร้านนี้ครับ อ่ะ เนี่ยร้านเนี้ย แถวเซนาโดเนี่ยแหละ เซนาโดใช่ไหมโอเค อ่ะเรามากินกัน